วันนี้เราอยู่ที่งาน Big Motor Sale นะครับ อยู่ที่บูธ NETA เลยนะ มีแคมเปญดีๆ แคมเปญพิเศษมาก ๆ เลย หลังจากวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะ จนถึงวันที่ สาม กันยายน คุณจะได้โปรดีๆ เด็ด ๆ มากเลย ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง ชุด Wall Box ติดตั้งฟรีเลยนะฮะหนึ่งชุด รับประกันตัวแบต แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับ เป็นรถที่ราคาจับต้องได้ง่ายนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานเดือนหนึ่งเนี่ยเขาขายแบบเป็นพันคันเลยนะครับ ประเด็นหลักไฮไลท์เลยคือตรงนี้คุณผู้ชมนะชุดแต่งตรงนี้เสริมมาให้รถเนี่ยมันดูเต็มมากขึ้น ด้านข้างคือเสริมชุดแต่งมา มี diffuser มีชายกันชนนะครับที่เสริมให้รถยนต์เนี่ยมันดูแบบมีอะไรมากขึ้น ซึ่งพอดูภาพรวมนะ เฮ้ย ด้านหลังสวยว่ะ นี่ก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้ NETA V เนี่ยจำนวนประชากรเยอะขึ้นในทุกๆเดือนเลยเนี่ยรองรับ ดี ซี ซึ่งรองรับสูงสุดคือ สี่สิบห้า กิโลวัตต์เลย ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะวันนี้เราอยู่ที่งาน Big Motor Sale นะครับอยู่ที่บูธ NETA เลยนะฮะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาเอารถ NETA V นะครับขวัญใจชาว อี วี ทุกคนเนี่ยนะฮะมาโชว์กันแล้วก็มีแคมเปญดีๆ แคมเปญพิเศษมากๆเลย ซึ่งถ้าเกิดใครกำลังสนใจอยู่นะครับรถรุ่นเนี่ยหลังจากวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะจนถึงวันที่ สาม กันยายนนะครับในงาน Big แห่งนี้หรือที่โชว์รูมทั่วประเทศเนี่ยคุณจะได้โปรดีๆ เด็ด ๆ มากเลย ซึ่งขอขายตรงๆกันก่อนเลยละกัน เพราะว่าผมว่าน่าสนใจนะครับ ซึ่งแคมเปญนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณซื้อ NETA V นะฮะหลังจากวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคุณจะได้ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง พร้อมพรบ หนึ่ง ปีนะครับชุด Wall Box ติดตั้งฟรีเลยนะฮะหนึ่งชุด แล้วก็ตัวรถเนี่ยรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล ส่วนตัวแบตเนี่ยถ้าเกิดใครเกิดความกังวลใจใช่ไหมรถคันนี้รับประกันตัวแบต แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับที่สำคัญยังไม่พอนะฮะ ฟรีค่าแรงเช็คระยะ หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ และที่สำคัญนะฮะนี่น่าจะเป็นประเด็นหลักนะครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบสอง เดือน แล้วก็ Gift Voucher Hypermarket นะครับ หนึ่งหมื่น บาทเลยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะ เฉพาะ สาม สีพิเศษนะ สีนี้ Sky Blue นะฮะ แล้วก็ตัว Cyan Green แล้วก็ Sakura Pink สาม สีที่เน้นโทนแบบพาสเทลเน้นหวาน แล้วก็ท้ายสุดเลย อันนี้ทุกคนน่าจะชอบเพราะว่ามันเสริมให้รถยนต์ NETA V น่าสนใจมากขึ้น นั่นก็คือชุดแต่งรอบคันนะครับ เสริมความเด่นนะครับ เสริมความแน่นมากขึ้น ซึ่งคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะพาดูชุดแต่งกันด้วย แล้วก็จะพาดูบูธด้วยว่า NETA นะครับในงาน Big Motor Sale มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูกันเลยครับผม และนี่คือไฮไลท์นะฮะของบูธ NETA ครั้งนี้เลยก็คือ NETA V นะครับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าหลังจากเปิดตัวมานะทำไมหลาย ๆ คนชื่นชอบกันนะครับเขามาพร้อมคอนเซปต์นะครับ Touchable Smart อี วี เลยคือเป็นรถที่ราคาจับต้องได้ง่ายนะครับ range การวิ่งเนี่ยสามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรนะฮะแล้วก็ เป็นรถที่หลังจากไปลองขับมาแล้วเนี่ยนะครับ feel dynamic ต่างๆ ดีด้วยนะครับขับแบบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างเงี้ย speed limit ของเขาและแต่โหมดการขับขี่นะถือว่า ตอบโจทย์การใช้งานและสามารถชาร์จแบบ ดี ซี ได้ด้วย เพราะว่ารถยนต์นะครับ อี วี หลาย ๆ คันที่แบบราคาแบบ ห้าแสน หกแสน เนี่ยมีหลายรุ่นเหมือนกันที่ยังไม่สามารถรองรับ ดี ซี คันนี้นะครับเป็นรถราคาจับต้องง่ายที่รองรับด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลผมบอกว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับและต้องบอกก่อนว่าเพราะอะไรทำไมรถคันนี้ถึงได้รับความนิยมจนถึงขั้นแบบว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเขาขาย แบบเป็นพันคันเลยนะครับต่อเดือนนะเฉลี่ยนะประมาณ หนึ่งพัน คัน แล้วก็ยอดสะสมเนี่ยณตอนนี้นะจำนวนประชากร NETA V ในประเทศไทยเนี่ยจะครบ หนึ่งหมื่น คันแล้วด้วยนะครับนี่เป็นเหตุผลที่ NETA V นะครับได้รับความนิยมสูงอย่างที่ผมบอกมาทุกอย่างครบครันครอบคลุมหมดเลยนะครับอ่ะไหนๆก็มาถึง NETA V แล้วใช่ไหมแล้วผมพูดเกริ่นไปแล้วว่าถ้าเกิดคุณซื้อนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ไปเนี่ยคุณจะได้ชุดแต่งพิเศษนะที่จะมีเฉพาะ สาม สีมีอะไรบ้างนี่เรามาดูกัน ด้านหน้าตรงนี้นะเป็นไฟหน้าปกตินะครับมีโลโก้ NETA V นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ส่องสว่างได้ดีระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ประเด็นหลักไฮไลท์เลยคือตรงนี้คุณผู้ชม นะชุดแต่งตรงนี้ เสริมมาให้รถเนี่ยมันดูเต็มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นชายนะครับซึ่งผมสังเกตดูนะเขามีสามสีใช่ไหมแต่สมมติสีเนี่ยสี Cyan Green เนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อสีนี้ได้ชุดแต่งนี้ขอบด้านล่างจะแต่งเป็นสีฟ้า ผมแอบไปดูสีฟ้ามาขอบด้านล่างจะเป็นสีชมพูเพราะฉะนั้นเหมือนเขาเล่นสีอะว่ามีการผสมผสานกันระหว่างสามสีอันนี้เพิ่มมาโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่ามีความเต็มมากขึ้นนะครับอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อ ล้ออันนี้นะฮะลวดลายเดิมปกติเลยแล้วก็ด้านข้างคือเสริมชุดแต่งมา คือจริงๆอ่ะ NETA V ผมต้องบอกก่อนว่ารถ standard ของเขาเนี่ยก็ดูดีดูน่ารักอยู่แล้วนะครับหลายๆคนชื่นชอบกันแต่พอแต่งอันนี้ขึ้นมาก็ทำให้รถมันดูแน่นดู firm มากขึ้นนะครับอ่ะ ด้านข้างนะฮะเป็นรถ sizing ที่นั่งสบายแล้วก็จอกลางขนาดใหญ่นะครับเป็นแนวตั้งที่ ครอบคลุมการใช้งานทั้งหมดนะครับ ด้านหลังเรามาดูชุดแต่งกันอีกทีนึงนะครับขอบด้านล่างมี diffuser มีชายกันชนนะครับที่เสริมให้รถยนต์เนี่ยมันดูแบบมีอะไรมากขึ้นซึ่งพอดูภาพรวมนะเฮ้ยด้านหลังสวยว่ะเพราะว่า เสริมตรงนี้มาเสร็จปุ๊บรถดูใหญ่ขึ้น ตรงนี้มี wing ปีกเล็กๆมาด้วย เอาเรื่องนะคือถ้าเกิดคุณอยากดูคันจริงเนี่ยคุณมาดูกันได้ที่งานบิ๊กเลยตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านี้จนถึงวันที่สามกันยายนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าพอได้ชุดแต่งนี้เข้าไปนะครับโดยที่คุณไม่ต้องซื้อเพิ่มเติมเลยนะเพราะมันเป็นแคมเปญพิเศษนะครับผมว่าน่าสนใจมากขึ้นนะครับทีนี้ผู้ชมนะฮะหลังจากที่เราอาจจะเคยรีวิวกันไปแล้วแต่ไหนๆก็มาถึงใช่ไหมนี่ก็เป็นการโชว์ว่าถ้าเกิดคุณซื้อรถไปแล้วมีการติดตั้งพรมเพิ่มเติมมาเนี่ยก็สามารถวางของได้เยอะและนี่คือตัวทรังหลังที่แม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะครับคุณก็สามารถ บรรทุกของสามารถวางกระเป๋าได้เยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ในราคา ห้าแส แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะครับ range การวิ่งเนี่ยสามร้อยแปดสิบสี่ โล และผมไปลองใช้มาแล้วเนี่ยสามารถวิ่งได้จริง ๆ นะ คือโดยรวมเนี่ยวิ่งได้แบบหลักแบบ สองร้อย ไปปลายๆสามร้อย ต้น ๆ ในการขับแบบ Cokey P ด้วยนะ มีศูนย์ถึงร้อย มีการใช้โหมดสปอร์ตใช่ไหมอ่ะและนี่ดูภายในนิดนึง อ่า นี่เป็นไง เข้ามาข้างในคุณผู้ชมนะฮะ นี่คือดีไซน์ของตัว NETA V จริง ๆ เรารีวิวไปแล้ว แต่ครั้งนี้เรามานั่งใช่ไหมก็โชว์อีกครั้งหนึ่ง จอมาตรวัดแนวนอนตรงนี้นะครับ ก็แสดงผลนะฮะระยะการขับขี่แล้วก็ตัวความเร็วนะครับ ส่วนจอกลางเนี่ยผมว่าเป็นจุดเด่น สิบสี่จุดหก นิ้วนะครับ ซึ่งมันใหญ่มากๆ แล้วก็รองรับการใช้งานทั้งหมดเลยปั๊บนี่ พอเปิดระบบรถเขาจะมีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเนี่ยดูหน้าจอ สิบสี่จุดหก นิ้ว ดูระยะ range การวิ่งดิ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ดู โอ้โห ครบครันเลยนะครับ เรื่องของ Entertainment เรื่องของจอกลาง touch screen ดีด้วย นี่มัลติมีเดียนะฮะ อ่ะ นี่คือความตอบโจทย์นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าเราเคยรีวิวไปแล้ว หลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่มีปุ่ม start ปุ่มอะไร ความที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ บางทีคุณแค่อ่าขึ้นมานั่งเหยียบเบรก คุณสามารถเข้าเกียร์และขับไปต่อได้เลยนะครับ นี่คือความสะดวกสบายของรถไฟฟ้า แล้วก็เอกลักษณ์ของ NETA V ที่ผมรีวิวไว้คือ กุญแจเขานี่ผมเอารถใหม่ให้ดูเลย เขาจะเป็นแบบนี้ เป็นกงล้อนะครับ เนต้าคือนาจานั่นแหละ เห็นป่ะหมุนได้ด้วย แล้วก็ที่ผมเคยรีวิวคือมันจะมีเป็นนาฬิกาใส่ข้อมือน่ารักมากนะครับ มาดูกันมาดูกันนะโปรดีมากๆ น่าสนใจมากๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมของบูธกันต่อดีกว่าว่า ครั้งนี้น่าสนใจขนาดไหนไปครับ หลังจากไปดูมา สอง สีแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ อีกสีหนึ่งที่เขาได้ชุดแต่งแล้วก็ได้ gift voucher เลยคือสีซากุระ pink อันนี้นะฮะ ด้านหน้านะตกแต่งมาก็เต็มขึ้นใช่ไหม ซึ่งอย่างที่บอกพอ NETA V ติดตั้งชุดแต่งรอบคันแล้วเนี่ยมันดูจบ ถ้าถามผมนะ เปลี่ยนล้ออีกชุดหนึ่งสวยเลยนะครับอ่ะเรามาดูด้านข้างกันต่อ และนี่ก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้ NETA V เนี่ยจำนวนประชากรเยอะขึ้นในทุกๆ เดือนเลยใช่ไหมเดือนหนึ่งตกขาย หนึ่งพัน คัน แล้วก็ยอดสะสมจะหมื่นแล้วเนี่ยรองรับ ดี ซี ซึ่งรองรับสูงสุดคือ สี่สิบห้า กิโลวัตต์เลย ชาร์จแป๊บเดียววิ่งได้เป็นร้อยโลนะครับ ด้านข้างของสีชมพูก็จะเป็นการตกแต่งนะครับให้มันดูเต็มมากขึ้นแบบนี้ มีโลโก้ NETA ด้วยเห็นป่ะ นี่คือชุดแต่งของ Official เขาเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมชอบนะฮะชุดแต่งที่เขาแถมมาให้ของ NETA V ครั้งเนี่ยคือด้านท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ตรงนี้นะครับหรือว่าลิ้นด้านล่างเนี่ยมันเสริมให้รถเนี่ยดูเต็มมากขึ้น ซึ่งสีซากุระ pink นะครับคุณจะได้การตกแต่งสีฟ้าปะเต็มเลย แล้วก็นี่เกิดเปิดไฟให้ดูนะครับทีนี้อ่ะเน้นย้ำเรื่องของแคมเปญความคุ้มค่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ
Keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
และนี่คือทั้งหมดของบูธ NETA V ในงาน Big Motor Sale นะครับที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจนถึงวันที่ สาม กันยายนนะครับก็ มาดูกันได้ที่บูธ NETA นะครับความครบความคุ้มค่านะครับผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดใครกำลังสนใจ NETA อยู่นะ รีบมาจับจอง หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยอาจจะไม่สะดวกมาจริงๆนะครับคุณไปดูที่โชว์รูมก็ได้ เพราะว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ยคุณได้แคมเปญเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับขอไล่เรียงอีกทีนึงแล้วกันนะ เริ่มต้นกันที่รถ NETA V นะฮะรุ่นนี้นะฟรีประกันภัยนะพร้อมพรบหนึ่งปี ฟรี wall box นะครับหนึ่งชุดเลยแล้วก็ฟรีการรับประกันตัวรถนะครับ ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับของตัว NETA V เนี่ยรับประกันนาน แปด ปีหรือ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับฟรีค่าแรงเช็คระยะนะครับ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับแล้วก็ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบสอง เดือนหรือ หนึ่ง ปีเลยนะครับแล้วก็ สาม สีพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น Sakura Pink นะครับสี Cyan Green แล้วก็ Sky Blue สีฟ้าเนี่ยนะที่ผมพาดูเนี่ยได้ gift voucher Hypermarket หนึ่งหมื่น บาท และก็ชุดแต่งที่ผมพาไปดูมาทั้งหมดนี้เลยนะครับส่วนสีอื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้พูดมา สาม สีนี้นะครับก็คือได้โปรได้แคมเปญเหมือนกันหมดนะครับยกเว้น gift voucher กับชุดแต่งแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเลือกสีไหนนะฮะคุ้มค่ามากๆ ใครกำลังตัดสินใจอยู่นะครับอยากได้รถไฟฟ้าคันแรกที่ขับดีนะครับระยะการวิ่ง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็รองรับ ดี ซี ด้วยเนี่ยมาดู NETA V กันได้เลยนะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ